หนูกินข้าวต่อหนูกินข้าวต่อแล้ว
เนท
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
ตอนนี้จะหมดไหม
เดี๋ยวไม่หมด
หนูอิ่มแล้วแหม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอ๋อเมื่อกี้เขากินถั่วไงถ้ากินถั่วไปแล้วจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ไข่กินไข่
ถั่วกินไม่เยอะนี่พี่กินเองที่เหลือพี่กินนะเนี่ย
อาหารที่ญี่ปุ่นอร่อยไหมคะ
อาหารที่ญี่ปุ่น
ชอบอะไรจริงๆเลยเอาแบบจริงๆเลยชอบชอบอะไร
คือชาบูมันก็ยังไม่สุดอ่ะ
อ่าอ่า
ไม่ได้เข้าเกาหลีไม่ได้ครึ่งบอกเลยไม่ได้ครึ่งเกาหลี
อ่าอ่า
พวกเนื้อหมูหมูอะไรเพราะว่าหนูเป็นคนกินไม่เป็นด้วยแหละอย่างเช่นข้าวหน้าปลาไหลก็แบบ
อร่อยไหม
อร่อยนะของแพงนะ
หนูพยายามมองให้มันเป็นปลาดุกเหมือนที่หนูเคยกินนะแต่คือมันก็ไม่ใช่เพราะว่า หนังปลามันยังแบบ
มันยัง
หนังปลามันมันเรื่องมันมึกเมือกนิดนึง
เมือกมันมันแบบมันให้เราเห็นอ่ะ
ตอนแรกหนูก็แบบโอเคค่ะคล้ายๆปลาดุกใช่ไหมคะโอเคหนูกินได้หนูก็เลยไม่สั่งอันอื่นเพราะเขาบอกว่าถ้าใครจะกินอันอื่นอ๋อ
น้อยๆอย่าพูดเยอะพอถึงปลาไหลแล้วเมาส์
เป็นแกล้งแกล้ง
เก็บ
ไหนพี่อ้อยบอกอย่าอย่าพักเน็ตโอ้โหเลยเห็นไหมพี่เก๋พี่เก๋บอกว่า
ไม่กินไม่บอก
เน็ตบอกว่า
ไม่เก็บไว้เล่าวันทำบุญบ้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดน
เน็ตบอกว่าเฮ้ย
เอาไว้กระเด็นโดนหน้านี่
เออขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่โดนอะไร
เขาจะด่าหนูเนี่ยแม่บ้านไม่หนูไป
ไม่ได้โดนอะไรไม่ได้โดนอะไร ทุกคนมาทักน้องน้องเลยตกใจ
ตกใจเลยเห็นไหมขวัญหายเลย
ไม่ทำอะไรเลยนะ
กระเด้ง
ปวดเข่าแล้ว
เดี๋ยวเรื่องเล่าเกาหลีไปเล่าวันทำบุญบ้านถึงมาก่อน
ญี่ปุ่นกินยาเลยดีกว่า
แล้วแล้วที่
เน็ต